ก็จำประทับใจอะไรที่สุดคิวหรือครูก็ได้ ประทับใจอะไรที่สุดเหรอคะ อืม ก็น่าจะเป็นประทับใจแบบว่าการที่ได้ขึ้น stage แล้วก็คือในสำหรับส่วนตัวหนูนะ หนูรู้สึกว่าแบบมัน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 ทำให้เราแบบเติบโตขึ้น ประมาณนั้นแบบว่า เออ รู้สึกว่าเราแบบมีความกล้ามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบว่าสนุกสนุกสนานอะไร แบบไม่รู้สิคือมันด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้ค่อยอืม เอาไงดี คือมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกไหมได้พูดถ้าแบบว่ามันคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะแบบคอนเสิร์ตสำหรับหนูนะรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรก แบบไม่ใช่คอนเสิร์ตเปิดตัวแบบว่า fan meet หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันคือแบบเหมือน feel feel ที่แบบเราได้ไปนั่งดูที่ญี่ปุ่น เออใช่ใช่มันมัน feel ประมาณนี้ แบบไม่ใช่เหมือน Request Hour ที่ขึ้นเป็นเพลงขึ้นเป็นเพลง แต่ว่า Request Hour แบบไม่ค่อยเห็นคนด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่าอาจจะรู้สึกแบบจำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมืดอะไรเงี้ย คอนเปิดตัวก็ก็เปิดตัวอะไรประมาณนี้ คอนเนี่ยอ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ ก็แบบว่าด้วยความที่แบบมันได้ feeling จากอ่าการไปดูพี่ๆเขาที่ญี่ปุ่นด้วย คือตอนแรกอะแบบตั้งตั้งแต่เริ่มใช่ไหม ปีก่อนๆนู้นที่เราแบบว่าได้ได้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เซอร์เคิลแจม เอ่อ Asia Fest เออ Asia Fest ครั้งก่อนๆอะคือแบบแล้วก็แบบส่งเป็นออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ได้มานั่งดูอะไรเงี้ยก็แบบเห็นพี่เขาเต้นแล้วก็แบบโหสุดยอดเห็นแบบว่าทีมน้องวงอื่นๆอะไรเงี้ยเต้นก็แบบว่าเก่งจังตอนนั้นก็แบบเริ่มมีไฟ แบบรู้สึกว่าแบบมีไฟแบบเฮ้ยแล้วไฟก็มอด <laughs> แบบว่าแบบมีไฟแบบว่า มันรู้สึกตื่นเต้นอะรู้สึกตื่นเต้นแบบว่าได้เห็นอะไรที่แบบคือเราทำอะเราเราได้ทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าพอแบบมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ก็คือแบบว่ามันคือแบบแค่ได้ดูมันก็เป็นความรู้สึกแบบว่า ว้าวแค่ตอนนั้นอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ใช้ชีวิตปกติมาเรื่อยๆ แล้วแบบพอได้มีเซอร์เคิลแจมครั้งนี้ก็เป็นว่าได้มาเจอ แบบว่ากับสถานการณ์จริง ๆ เลยอะไรเลยอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่า เออ ก็แบบว่ามันสนุกนะ มันแบบว่าทำให้แบบบางทีเรามั่นใจอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ใช่ แบบคุณครูก็ชมแบบเออ ซี จี เอ็ม เก่งขึ้นนะ ถ้าแบบมองย้อนไปใช่ค่ะ ไม่ต้องมองย้อนก็ได้ <laughs>